Blow F92 ในโหมด Full Auto จะ smooth แค่ไหนนะครับ ทดสอบ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการแนะนำในส่วนของ Blank Firing Gun หรือว่าปืนเสียงเปล่านั่นเองนะครับผมสำหรับตัวที่จะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนะครับ Blow F92 รุ่นพิเศษ Full Auto นั่นเองนะครับผม ใครๆที่เป็นแฟนของปืน Blank Firing Gun ของ Blow เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า Blow เนี่ยเขาก็จะมีหลายรุ่นนะครับผมแล้วก็ Blow เป็นแบรนด์จากตุรกีอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีความน่าสนใจนะ แล้วก็ สำหรับตัว Blow 92 ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของตัว Full Marking ก็จะมีในส่วนของตัว Marking ที่ตัวข้างสไลด์ด้วยนะครับ แล้วก็แมกกาซีนที่ให้มานะครับในกล่อง ก็จะให้2แมกกาซีนนะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ ตัวกระสุนบรรจุอยู่ที่ 17 นัดต่อแมกกาซีนนะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถยิงได้ 2 โหมด ก็คือ ของเดิมเนี่ยมันจะยิงโหมด semi แล้วก็ safe ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันจะเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นโหมด semi และปรับมาด้านล่างจะเป็นโหมด Full Auto นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิต ทดสอบเบื้องต้นให้ดูว่า วิธีการใช้งานในส่วนของปืนส่งสัญญาณเสียงหรือว่าปืน Blank Firing Gun เนี่ยนะครับผม เป็นยังไงนะครับ อันนี้บรรจุไปที่ 5 นัดดูก่อนนะครับผม แล้วก็ขอใช้โหมดนะครับ semi ในการทดสอบดูก่อนนะครับ Blow F92 Full Auto โหมด semi หนักแน่นสะใจนะครับ เสียงดังสะใจดีมากนะครับผม นะครับสิ่งที่ไม่ควรขาดเลยคือ หูฟังแล้วก็แว่นกันสะเก็ดนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ ทดสอบต่อไปเนี่ยผมจะลองยิงในโหมดนะครับ Full Auto ดูบ้างว่าเจ้าตัว Blow F92 ในโหมด Full Auto จะ smooth แค่ไหนนะครับ ทดสอบ นะครับ ลื่นฟืดนะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะหาปืน Blank Firing Gun ไว้สำหรับสะสมหรือว่า ฝึกนะครับ ฝึกในการ ที่เราจะได้คุ้นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปมีตัวอาวุธปืนจริงนั่นเองนะครับผม ว้าว รายการนะครับผม Blow F92 อ้าวเกือบลืมนะครับผม มันมีทั้งหมด4สีนะ มีนี่สีดำ นะครับ สี เงินด้านหรือ Matte Chrome นะครับผม สีเงินเงา Shiny Chrome แล้วก็สีพิเศษก็คือนะครับ เงินเงาไกทองเป็นตัวแต่งแล้วก็ด้านเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ